PU นะคะเกรดพรีเมียมของที่ทางบริษัทเราใช้นะคะสัมผัสนุ่มสบายใกล้เคียงกับหนังแท้นะคะความทนทานเนี่ยยาวนาน 7-8 ปี สวัสดีค่ะแนนจาก Impreso นะคะวันนี้แนนจะมาพูดเรื่องหนังระหว่าง PVC และ PU แตกต่างกันอย่างไรค่ะ ตัว PVC เนี่ยค่ะย่อมาจาก Polyvinyl Chloride นะคะ PVC เนี่ยผิวสัมผัสเขาจะแข็งกระด้างกว่าพอเราสัมผัสเนี่ยจะรู้สึกว่ามันแข็งๆไม่สบายผิวมักใช้ในงานพวกเก้าอี้ออฟฟิศหรือว่าโซฟาที่ราคาไม่สูงมากค่ะเดี๋ยววันนี้แนนจะมาวัดให้ดูนะคะตัว PVC เนี่ยหนาอยู่แค่ประมาณ 0.6 PVC เนี่ยอายุการใช้งานจะเฉลี่ยอยู่ 3-5 ปีแล้วก็เกิดอาการแบบกรอบแตกนะคะลอกได้ตัวนี้ก็คือจะไม่ทนถ้ายิ่งอยู่ในมุมที่โดนแสงแดดจัดอายุการใช้งานก็จะเสื่อมลงมาส่วน PU อะค่ะก็จะมีหลายเกรดแต่ที่ของร้านเราใช้อะค่ะก็จะเป็นเกรดดีนะคะเกรด PU รองจากหนังแท้เลยอย่าง PU ของเราเนี่ยก็จะหนาเนี่ยค่ะตัวนี้ 1.1 มิลนะคะอย่างนี้เป็นแบบเงาค่ะก็คือเป็น PU เหมือนกันแต่ว่าเคลือบความเงาขึ้นมาให้คล้ายๆหนังแท้ประเภทหนังออยนะคะตัวนี้ก็จะหนาเนี่ยค่ะของทางร้านเราก็จะอยู่ที่1 ถึง 1.2 มิลนะคะคือความหนาของ PU ก็จะค่อนข้างหนาแล้วก็ผิวสัมผัสนุ่มสบายค่ะอายุการใช้งานโดยเฉลี่ยจากที่ลูกค้าแจ้งทางบริษัทเรามาค่ะก็จะอยู่ที่ 7-8 ปีโดยประมาณค่ะถ้าเบื่อแล้ว 7-8 ปีใช้ไปก็สามารถเนี่ยนำมาเปลี่ยนหนังหุ้มใหม่ที่ร้านได้นะคะสำหรับลูกค้าของบริษัทเราค่ะแนนจะเทียบให้ดูนะคะว่า PU เกรดที่เราใช้ นี่ขูดจริงจังนะคะ PU ที่ใช้โดนกรรไกรก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ส่วนถ้าเป็นหนัง PVC นี่ เนี่ยค่ะเป็นขุยออกมาเลยเนี่ยค่ะ นี่ก็เกือบจะขาดทะลุออกไปข้างหลังแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนมาสรุปข้อดีข้อเสียของ PU กับ PVC ให้ฟังนะคะอย่าง PVC เนี่ยค่ะข้อสรุปก็คือว่าผิวบางเกิดรอยขีดข่วนง่ายผิวสัมผัสเนี่ยกระด้างนะคะ PVC เนี่ยจะไม่ทนทานนะคะคืออายุการใช้งานสั้นส่วน PU นะคะเกรดพรีเมียมของที่ทางบริษัทเราใช้นะคะข้อดีก็คือว่าผิวสัมผัสนุ่มสบายค่ะใกล้เคียงกับหนังแท้นะคะก็คือว่าความทนทานเนี่ยยาวนาน 7-8 ปี ชากาแฟน้ำอัดลมอาหารหกใส่เนี่ยไม่ซึมลงไปเป็นยังไงบ้างคะกับวันนี้ที่แนนมาเล่าเรื่อง PVC แล้วก็ PU ให้ฟังหวังว่าคงจะได้ข้อสรุปแล้วว่าเราจะใช้หนังแบบไหนที่บ้านดีนะคะแล้วก็เลือกใช้ยังไงให้เหมาะสมใครที่มีคำถามนะคะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวแนนจะมาลองอ่านดูว่าถ้ามีคำถามไหนที่คุณลูกค้าสงสัยอะค่ะแนนก็จะมาทำคลิปเพื่อตอบคำถามนะคะเพื่อไขข้อสงสัยต่างๆค่ะยังไงก็อย่าลืมลองคอมเมนต์หรือว่าถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีก็รบกวนช่วยแชร์คอมเมนต์กดไลค์ให้แนนด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ